วันนี้จะพาทำเมนูเครื่องในไก่ใต้น้ำ ก่อนอื่นเราล้างทำความสะอาดเครื่องในไก่ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ หั่นเป็นชิ้นๆ พอดีคำ หลังจากนั้นใส่เครื่องแกงที่เราตำไว้เรียบร้อยลงไป เครื่องแกงก็จะมี ตะไคร้ ใบมะกรูด กระเทียม พริกไทย พริกนะครับ ทำการปรุงรส ซีอิ๊วขาว ตามด้วยน้ำมันหอย ทำการคลุกเคล้าให้เข้ากัน สำหรับภายในหม้อนะครับ เราก็เตรียม ใบตะไคร้ กะเพรา ใบมะกรูด รองไว้ที่พื้นของหม้อ หลังจากนั้น นำไก่ที่หมักไว้เรียบร้อย เทลงไปในหม้อ เทน้ำข้นโคกลงไป แล้วนำไปตั้งไฟ ตั้งไฟรอจนน้ำด้านบนเดือด ทำการเปลี่ยน ตักน้ำที่เดือดออก นำน้ำปกติเปลี่ยนเข้าไป ทำแบบนี้ไปประมาณสักสองรอบหรือสามรอบแล้วแต่เราต้องการความเปื่อยของเครื่องในไก่ประมาณไหน พอเปลี่ยนน้ำไปประมาณสองรอบหรือสามรอบตามที่เราต้องการแล้ว ก็เปิดออกมา นำใบยี่หร่า ใส่ลงไป หลังจากนั้นก็ ปิดทิ้งไว้สักพักหนึ่งครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ หอมมากเลยครับ หอมใบยี่หร่านำมาเลยครับ ถ้าไงถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ลองไปทำกินดูนะครับ ทำแบบง่ายๆ สไตล์บ้านๆ ไปละ